สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบายboopayaมันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนาะ รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับเขาคิดยังไงไพ่ใบแรก The Hangman Eight of Cups สามเหรียญนะครับ ห้าเหรียญโอ้ Six of Swords อืมชาวกันย์ลัคนากันย์ครับคงต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของการคิดในการตัดสินใจหรือปัญหาสิ่งที่อาจจะเผชิญกับความรู้สึกที่อาจจะดูยากลำบากนิดนึงเนาะแต่ในท้ายที่สุดถ้าเราปล่อยวางแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะเชื่อว่าโอกาสของการที่จะแบบตกลงปรงใจการคิดหรือตัดสินใจทำอะไรเนี่ยอาจจะแบบ มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดูดีขึ้นนะครับดูมีความรู้สึกแบบมีความหวังใหม่กับการที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ได้เท่าที่ดูแต่มันก็คงต้องให้เวลาแล้วก็ เหมือนกับปรับปรุงทัศนคติความรู้สึกของเราด้วยเพื่อเราจะได้แบบเหมือนมีความรู้สึกในการแบบตอบรับตอบโจทย์กันกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันอิทธิพลของชาวกันและก็ลัคนากันตอนนี้ดาวคู่ของคุณเดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะนะภพเรือนกลางฟ้าเรือนที่สิบของลัคนาเป็นตำแหน่งเรือนเกณฑ์ถือว่ามีโอกาสที่เขาจะปฏิสัมพันธ์กับเราเข้าหาเราดีนะเป็นตำแหน่งปารักเกษตรหมายถึงเขาอาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับเราหรืออาจจะอยู่แต่ว่ามันอาจจะดูไปไปมาๆนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกเพราะว่าตอนนี้ดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งปารักเกษตรคือไม่ไม่ค่อยแบบเหมือนมีกำลังแบบเต็มที่นะครับดูอ่อนกำลังลงอยู่แต่ว่าอยู่ในจุดสำคัญของจุดจอมฟ้าของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีแต่ว่ามันก็คงจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราคิดหรือตัดสินใจทำอะไรโดยการที่เราแบบ มีความกดดันเร่งรัดอะไรแบบนี้อาจจะลำบากอยู่พอสมควรดังนั้นค่อยเป็นค่อยไปเนาะและทุกอย่างจะค่อยๆกลับมามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่ Six of Swords คือเราอาจจะต้องปล่อยวางความรู้สึกให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วก็พยายามอย่าไปแบบรื้อฟื้นความสัมพันธ์จนเกินไป ถ้ามันไปต่อมันจะมีหนทางของมันเอง แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้ เราก็อาจจะต้องพยายาม move on ความสัมพันธ์ออกมา แล้วค่อยๆตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไพ่อาจจะยังดูมี แนะนำมากกว่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับ เท่าที่ดูเนี่ยเขาค่อนข้างดูอึดอัดนะ แล้วก็อาจจะดูเหมือนกับ บางทีอาจจะแบบว่าอยากห่างกับเราไปสักระยะหนึ่ง แต่ในใจก็ยังอยากมีความรู้สึกที่ยังติดต่อกับเราอยู่เหมือนกัน ดูแบบความรู้สึกอาจจะดูสับสนในเรื่องของปัญหาตรงนั้นได้นะครับ แต่ถ้าเราพยายามปล่อยวางนิดนึง อย่าไปแบบ คิดอะไรที่มันแบบจุกจิกมากเกินไป เพราะว่าชาวกันย์ลัคนากันย์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบละเอียดถี่ถ้วน เป็น perfectionist นะครับ ก็คือคิดเยอะคิดจุกคิดจิกเยอะมากเกินไปในบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวคุณ ไพ่ The Hangman คือความอึดอัดความแบบรู้สึกเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองแบบนั้น เขาก็อาจจะแบบพยายามเดินห่างออกจากความสัมพันธ์ ทำให้เราอาจจะดูแบบสิ้นหวัง หรืออาจจะดูมีปัญหามีประเด็นกันในช่วงขณะหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราปล่อยวางทุกอย่างอาจจะดูโอเคกว่านี้ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อสำหรับชาวกันย์ลัคนากันย์ ไพ่ใบแรกนะครับ เขาคิดยังไงเพิ่มเติมเนาะ หกดาบ หกดาบมาเหมือนกันเลย อันนี้ขอเรียงไพ่จะได้เห็นชัดเจน หนึ่งไม้ เด็กถือไม้ สามถ้วย Magician นะครับ ใบสุดท้ายอิทธิพลใต้สำรับเก้าไม้ แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูอึดอัดมีปัญหาแน่นอน เพราะว่าดาวเสาร์โคจรนะครับ เป็นภพเรือนปุตตะเนี่ยมาอยู่ในเรือนที่เจ็ดของลัคนาเป็นตำแหน่งเล็งรัก เป็นพินทุบาทนะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันก็คงจะต้องแบบ อึดอัดใจไม่ได้ดังใจมีความรู้สึกแบบ หดหู่กับความรู้สึกหน่อยอ่ะ อืม นะ ไพ่ใบนี้เลย ก็คือเก้าไม้กับไพ่ใบนี้ Fire of Will เนี่ย มันเป็นปัญหาที่ชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ย ควรที่จะต้องปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้นะ ก็คือ Six of Swords นะครับ Six of Swords คือการปล่อยวาง การละทิ้งเนาะ เพื่อที่เราจะได้แบบมีความรู้สึกที่ดี ส่วนไพ่ใบนี้สามเหรียญคือการติดต่อการสื่อสาร หรือการแบบ ให้ความรู้สึกดีๆกับกันและกัน การแบบ ดีลกันในลักษณะของการคุยกันนะครับ แล้วก็ หาความชัดเจนให้กับกันและกัน เพื่อให้ความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกที่ดีขึ้น แล้วก็ไปต่อกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ อันนี้น่าจะเป็นพลังงานดีๆของชาวกันย์ได้ ดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์ควรที่จะต้องมีสติมากๆในการตัดสินใจ แน่นอนคุณมีสติแน่ เพราะว่าอะไร ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะนะ ส่องแสงถึงลัคนาโดยตรงเลยเรือนเกณฑ์เลย ยังไงก็มีโอกาสที่เราจะคิดตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ย มันมักจะมีหนทางที่ดี มีการปรับสถานการณ์ มีความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น คู่ครองคนรักเนี่ยได้ตำแหน่งปรเกษตร เราต้องยืดหยุ่น เราต้องปรับมุมมองปรับความคิดหลายๆอย่าง เพื่อให้สอดคล้องกับเขาคนนั้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันจะได้แบบมีความรู้สึกแล้วก็มี อนาคตที่ดีเนาะ ไพ่ใบนี้คือสามเหรียญนะครับ เกิดไพ่สามถ้วยมาด้วยนะ ตรงนี้สามถ้วยเนาะ สามถ้วยก็คือความรู้สึกที่เราอาจจะมีโอกาสดีๆ มีโอกาสที่เขายังจะปฏิบัติกับเราไปในทางที่ดีนะครับ ถ้าเรารู้จักที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดูมี passion ดูมีอนาคต ดูมีความรู้สึกที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดูลงตัว มันดูมีแบบ ทิศทางที่มีอนาคตนะ ดังนั้นปล่อยวางไพ่ double เนี่ยมานะครับ ไพ่แนะนำเลยว่าชาวกันย์ลัคนากันย์ควรปล่อยวางนะ อย่าไปยึดติดเกินไป อย่าฝืนเกินไป ถ้าอยู่ต่อแล้วมันอึดอัด มันอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก มันอาจจะดูสิ้นหวัง มันดูอาจจะดูผิดหวัง มีปัญหา มีประเด็น เราควรที่จะต้อง move ออกจากความสัมพันธ์ เพื่อเราจะได้แบบมี inspiration ใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตมากกว่า มันเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวกันย์มากกว่า เพราะว่าถ้าอยู่ต่อแล้วมันไม่มีอนาคต มันก็น่าจะควรที่จะปล่อยวาง แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่น่าจะดีกว่า แต่มันอาจจะยังมีข่าวดีจากสามถ้วยแล้วก็เมจิเชียน ถ้าเราปรับแล้วเปลี่ยนแปลงมันดีขึ้นมันโอเค เขาเห็นถึงความรู้สึกที่เราแบบ ไม่ได้แบบดิ้นมาก ไม่ได้แบบเหมือนกับเออคิดอะไรทำอะไรมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะดูมีความรู้สึกที่เขาอาจจะอยากเดินเข้าหาเราดีขึ้นนะ มี passion กับเราดีขึ้น เด็กถือไม้กับหนึ่งไม้ เขาอาจจะมี passion กับเราดีขึ้น มีความรู้สึกที่อาจจะอยากมีความรู้สึกดีๆ แต่มันอาจจะไม่ได้แบบ หวือหวาแบบปุ๊บปั๊บได้แบบดีขึ้นขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันก็มี passion ไปต่อกับความรู้สึกสิ่งดีๆ แบบเนี้ยได้ค่อนข้างดีเลย เพราะว่าเอ่อเด็กถือไม้เนี่ยมันเป็นกำลังใจ มันเป็นความรู้สึก มันเป็นอะไรที่อาจจะทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นั้นดูมีความหวังนะครับ ถึงแม้จะเป็นความหวังเล็กๆ แต่มันจะพัฒนาขึ้นมาเป็นความหวังที่ดีขึ้น มี passion มีแรงดึงดูด มีแรงกระตือรือร้นที่ไปต่อกับความสัมพันธ์ได้อย่างเต็มที่เลย เพราะว่าความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนี่ยยังมีอนาคต แต่ว่าแค่ต้องรับมือกับดาวเสาร์นะครับ ที่โคจรอยู่ในเรือนคู่นะ คือชาวกันย์เนี่ยมันเป็นพินทุบาทเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะดูมี something wrong ในบางครั้งหรือเขาอาจจะไม่ได้แบบเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเรามากเท่าที่ควรเราอะต้องหันกลับมาใส่ใจดูแลตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วเราจะดูมีความรู้สึกที่ดึงดูดใจของเขาคนนั้นได้มากกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะ วิ่งเข้าหาเขาตามเขาหรือเอ่อมีความรู้สึกที่อยากจะมีเขามากจนเกินไป อันนี้คือสิ่งที่อาจจะทำให้เขาเนี่ย ค่อนข้างอึดอัดแล้วก็เดินจากเราไปทำให้ความสัมพันธ์ของเรามันดู drop แล้วก็แย่ลงแบบนั้นก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ย ห่างได้ห่างก่อนแล้วค่อยๆแบบพัฒนาเริ่มต้นกับความรู้สึกที่ดี นะแล้วก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้อย่างแน่นอนเนาะประมาณนี้คือถ้าอยากจะบอกว่าชาวกันลัคนากันเนี่ย ถ้าเรามี passion ดีๆมีความรู้สึกดีๆมีแรงกระตือรือร้นดีๆเนี่ยแล้วเรารักตัวเองด้วยอ่ะบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะ อย่างน้อยสุดอ่ะยังไงมันก็ยังคงประคับประคองและไปต่อได้แต่ถ้าเราใช้อารมณ์ในการตัดสินใจตอนนี้ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวมรณะเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนวินาศนะเล็งไปที่ดาว ราหูภพเรือนอริได้คู่ธาตุลมแล้วไปทับกับดาวเสาร์ นะครับมันเป็นเรือนคู่ตรงๆเลยมันคือแปลว่ามีโอกาสที่จะ ห่างกันหรือจบเลิกลากันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้จากทัศนคติของความรู้สึกที่เราอาจจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับอันนี้คือสิ่งที่ชาวกันย์ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยนะครับถ้ายังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์ควรจะต้อง drop ตัวเองลงแล้วค่อยเป็นค่อยไปรักตัวเองซะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนนะครับฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับกด support กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ